นางปฏาจาราได้สูญเสียสามีจากอสรพิษร้าย สูญเสียบุตรชายคนเล็กให้กระแสน้ำพัดพาไป และสูญเสียบุตรชายคนโตให้เหี่ยวโฉบเฉี่ยวไปต่อหน้าต่อตา เมื่อนางเดินทางกลับบ้านเกิดด้วยความหวังสุดท้าย ก็ได้พบเพียงกองเถ้าถ่าน บิดามารดาและพี่ชายของนางได้เสียชีวิตลงแล้วในกองเพลิง ความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัสได้พรากสติสัมปชัญญะของนางไปจนหมดสิ้น นางวิ่งเปลือยกายไปตามท้องถนน พร่ำเพรื่ออย่างคนเสียสติ จนกระทั่งได้ไปถึงเชตวันมหาวิหาร ที่ซึ่งพระพุทธองค์กำลังทรงแสดงธรรมอยู่ ผู้คนต่างพากันขับไล่ แต่พระศาสดาทรงห้ามไว้ แล้วตรัสเรียกนางด้วยพระสุรเสียงอันเปี่ยมด้วยเมตตาว่า น้องหญิงจงกลับมามีสติเถิด เมื่อนางได้สติและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงได้ตรัสพระคาถาอันลึกซึ้งว่า น้ำตาที่เธอหลั่งไหลในสังสารวัฏนี้ เพราะการพลัดพรากจากผู้เป็นที่รักนั้น มีปริมาณมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก บุตรหรือบิดามารดาก็ไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้เราได้อย่างแท้จริง นางปฏาจาราได้ฟังก็บรรลุธรรมในทันที เรื่องราวอันแสนรันทดนี้จบลง เพื่อสอนให้เราเห็นความจริงว่า ความพลัดพรากเป็นของธรรมดา และให้เราย้อนถามใจตนเองในคืนนี้ว่า เรากำลังยึดเหนี่ยวผู้เป็นที่รักไว้แน่น ประหนึ่งว่าเขาจะเป็นของเราตลอดไปหรือไม่ แล้วเราจะเรียนรู้ที่จะรักอย่างดีที่สุดในปัจจุบัน พร้อมกับเตรียมใจยอมรับความจริงอันสูงสุดของชีวิตได้อย่างไร.